แต่หลอกลงทุนเนี่ยต้องบอกว่ามีความสำคัญนะครับเนื่องจากว่าหลอกลงทุนเนี่ยจำนวนคดีเนี่ยถึงจะอันดับ
ค่ะ
4 จริงแต่มูลค่าความเสียหายเนี่ยเกือบครึ่งนะครับส่วนใหญ่เนี่ยที่มูลค่าสูงๆก็จะเป็นเรื่องหลอกลงทุนทั้งนั้นเลยแน่นอนอยู่แล้วต้องไม่เชื่อไว้ก่อน
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดท่านคิดว่าเอ๊ะเป็นของจริงหรือเปล่าปกติก็ขอเบอร์ไปก่อนแล้วก็เบอร์และพร้อมกับผู้ติดต่อท่านมาอย่างเช่นเป็น กรมบัญชีกลางเรื่องจะจ่ายเงินเบี้ยคนชราสมมตินะฮะ
อืม
ท่านก็โทรไปเบอร์ที่เขาให้มาซึ่งปกติมันก็จะไม่ค่อยรับท่านอยู่แล้วล่ะแต่ตอนรับเนี่ยท่านก็ไปเช็คในเฟซในของจริงว่าของจริงคืออะไรไม่ได้หลอกเฉพาะประเทศไทยนะฮะสิงคโปร์เนี่ยก็ไม่รอดนะฮะโดนหนักกว่าเราอีกเรื่องหลอกลงทุนเนี่ยฝากเลยนะครับว่า
อืม อืม
ไม่กดลิงก์ที่ไม่รู้จักนะครับไม่เชื่อไว้ก่อนแน่นอนครับคนร้ายเนี่ยต้องการเงินจากท่านนะครับไม่ได้ต้องการเป็นเพื่อนอาจจะเป็นเพื่อนวันนี้นะครับแต่เป็นโจรในวันหน้าแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่โอนเด็ดขาดนะครับ
คุณแน่ใจได้ยังไงว่าข้อมูลที่คุณได้รับเป็นข้อมูลจริงตรวจสอบยังไง วันนี้ชวนมาพูดคุยกับคุณเวทางค์ พ่วงทรัพย์รองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือกระทรวงดีกันค่ะสวัสดีค่ะท่านรองวันนี้ทางสำนักข่าว InfoQuest ก็อยากจะมาติดตามทราบความคืบหน้าของคดีพวกอาชญากรรมทางออนไลน์นะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมานะคะ
ครับก็ต้องยอมรับว่าเรื่องอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยมันมีความรุนแรงและกระทบในวงกว้างต่อสังคมเศรษฐกิจไทยมากๆเลยนะครับ
อืม อืม
ขอเล่าในภาพรวมก่อนแล้วกันในภาพรวมเนี่ยเรามีข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับจำนวนคดีที่มีการแจ้งความออนไลน์พูดไปอย่าเพิ่งตกใจนะครับเพิ่งเริ่มมีการรับแจ้งความออนไลน์เนี่ย2
ค่ะ
ปีนะครับประมาณ2
ค่ะ
ปีเริ่ม1
ค่ะ
มีนาคม 2515เนี่ยประมาณ2 ปีแล้วโดยเฉลี่ยเนี่ย ต่อปีเนี่ยประมาณ 200,000 คดีนะครับคดีภัยออนไลน์เนี่ยนะครับหลอกลวงออนไลน์2
อืม เยอะเยอะเหมือนกัน
ปี
อืม
2 ปีเนี่ยถึงกุมภาเนี่ย 400,000 กว่าคดีขึ้นไปแล้ว นะครับเรียกว่าเยอะมากๆเลย
อืม มูลค่าความเสียหายอะคะ
ตัวเลขเนี่ยเข้าใจว่าสัก 60,000 ล้านเศษๆนะครับรวมกัน2 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยปีละ 30,000 กว่าล้านบาท
เยอะมากค่ะ
ที่แจ้งความ <laughs> ที่เฉพาะที่แจ้งความ
เยอะมากและที่ไม่ได้แจ้งความอีกเท่าไหร่
ที่ไม่ได้แจ้งความคิดว่ามีอีกเยอะครับ
ค่ะ
เรียกว่ารุนแรงมากๆเลย ก็คงต้องใช้สถิติของเรื่องคดีออนไลน์แล้วกันนะครับ
อืม
อันดับหนึ่งเลยเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าซื้อขายของไม่ตรงปกซื้อขายของไม่ได้ของเนี่ยหลอกลวงการซื้อขายก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นบางทีก็ไม่ได้เรื่องใหญ่มูลค่าเสียหายจะหลักร้อยก็มี
อืม ค่ะ
นะครับสั่งของไป1อาทิตย์ไม่มาก็แจ้งความก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกือบครึ่งและที่สำคัญแล้วก็หลอกรองลงมานะอันดับ2ก็คือว่าเรื่องเพิ่มรายได้หลอกว่าจะให้เงิน
ค่ะ อ่า
นะครับโทรมา
หารายได้เสริม
หารายได้เสริมนี่แหละครับถูกเลยครับใครก็อยากได้เงินเสริมครับเงินยังไงก็ไม่พอ
TikTok มาแล้วนะ
ใช่ครับ TikTok ยูแต่ก่อนก็ YouTube ตอนนี้เป็น TikTok มาแล้ว
<laughs> ค่ะ
อันดับที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องให้กู้เงิน
อืม
เงินไม่พอใช้
ค่ะ
มีเงินกู้ ไม่ต้องใช้หลักประกันนะครับก็ติดต่อเข้ามาจะให้เงินกู้อันนี้เป็นคดีจำนวนคดีนะครับอันดับ
ค่ะ
3 อันดับ4เนี่ยเขาเรียกว่าหลอกลงทุน
อืม
แต่หลอกลงทุนเนี่ยต้องบอกว่ามีความสำคัญนะครับเนื่องจากว่าหลอกลงทุนเนี่ยจำนวนคดีเนี่ยถึงจะอันดับ4จริง
ค่ะ อืม
แต่มูลค่าความเสียหายเนี่ยเกือบครึ่งนะครับส่วนใหญ่เนี่ยที่มูลค่าสูงๆก็จะเป็นเรื่องหลอกลงทุนทั้งนั้นเลยอันดับ 5 6 ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นเรื่องการหลอกแอปดูดเงินบ้างแก๊ง call center หลอกให้กลัวบ้างอะไรเงี้ยฮะก็ไล่ๆไปครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเริ่มอย่างนี้เลยนะฮะเป็นอดีตข้าราชการทหารนะครับที่ไป พบโฆษณาเนี่ยบอกว่าเป็นกล่องสุ่ม
อืม อืม
นะครับท่านซื้อกล่องเนี่ย 5,000 บาทถ้าถูกเนี่ยท่านก็จะได้รับรางวัลเป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับ
อืม
ก็แน่นอนมันหลอกนะฮะท่านก็เสียเงินไปก้อนแรกจำตัวประมาณ
ค่ะ 5,000 ละ
5,000 แล้วก็จะมีพออ่ะท่านได้รางวัลแล้วแต่ก่อนได้รางวัลเนี่ยต้องมีค่าธรรมเนียม
อ่า
ค่าอำนวยการความสะดวก
อีกเท่าไหร่
อีกก็ผมแน่ใจตัวเลขแต่ว่ารวมๆเป็นหมื่นๆนะครับหลายหมื่น้นะครับแล้วตอนหลังเนี่ยเข้าใจว่าก็ทยอยโอนไปให้หลายครั้งนะครับพอท่านคนนี้ก็รู้ตัวอ้าวโดนหลอก
โอ ค่ะ ค่ะ อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ก็บอกว่าโดนหลอกซ้อนอีกเป็นโจรเนี่ยนะครับและอ้างว่าเป็น1441 รับเรื่องร้องเรียนรับแจ้งความต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือท่านก็ไปติดต่อ1441เนี่ยนะครับซึ่งเป็นโจรเนี่ยก็คุยกันทาง
เรื่อง อ่ารับเรื่องร้องเรียนค่ะ
LINE แอดคุยกันเขาบอกเอาเจอแล้วโจรเนี่ยเงินท่านอยู่ตรงนั้นตรงนี้แต่ท่านต้องโอนเงินเข้ามาก่อนถ้าท่านจะเอาเงินออกมาเนี่ยท่านต้องโอนเงินไปให้เขาก่อนแล้วเขาถึงจะโอนเงินของท่านคืนให้ได้
อืม โอนกลับมาให้เรา อ่า
นะครับพร้อมรางวัลจริงอะไรเนี่ยผมรายละเอียดนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าคราวนี้ไอ้โจรเนี่ยก็บอกว่าก็หลอกไปหลายทีนะฮะโอนเงินมาแล้วแต่ยังไม่จบก็หลอกไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยบอกว่าสุดท้ายแล้วต้องโอนก่อน3 ทุ่มแล้วก็ตามที่เป็นข่าวนะครับว่าท่านก็ไปขายทอง5 บาทแล้วก็พยายามจะเอาเงินเข้าตู้ ATM แล้วปรากฏว่าท่านก็กดผิดกดถูกเนี่ยแล้วก็มีคนรู้เรื่องว่าเนี่ยเพื่อนบ้านนะครับว่าคุณลุงเนี่ยพยายามจะเอาเงินมาให้โจรขายของขายทองไปแล้วแล้วก็จะเอาเงินมาให้โจรเนี่ยแล้วผ่านการกด ATM ก็มาห้ามกันตอนสุดท้ายเนี่ยก็ภรรยาก็เลยมากอดไว้แล้วบอกว่าไม่ได้เชื่อเถอะว่าเป็นโจรถึงยอมในที่สุด
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้ในปัจจุบันนี้คนร้ายเนี่ยเขาเรียกว่าทำการบ้าน
อืม
ทำการบ้านคืออะไรครับเขารู้เบอร์มือถือท่าน
อืม
รู้เลขบัตรประชาชนของท่าน
อืม
รู้แม้กระทั่งว่าเคสล่าสุดรู้แม้กระทั่งว่าท่านเนี่ยไป เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยอะไร
อ่า
ขออนุญาตเล่าเสริมเลยแล้วกัน
ค่ะ
มีกรณีเนี่ยล่าสุดเลยนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีคนติดต่อ1441มา
อ่าค่ะ
คนร้ายเนี่ยติดต่อมาหาผู้เสียหายนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยท่านเป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
อืม
ถูกต้องเลยนะมหาวิทยาลัยเกษตรขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกัน
ค่ะ
แล้วก็ขอให้อัปเดตข้อมูล
อืม
รู้ตัวท่านรู้เบอร์ท่านติดต่อถูกด้วยว่าท่านเป็นเกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยนี้
อืมอืม เขาก็คิดว่าใช่แน่อ่า
ใช่คราวนี้ก็เราก็ไม่สะดวกจะอัปเดตยังไงทำไงก็เลยปรึกษาเขาบอกอย่างนี้เดี๋ยวลงแอปพลิเคชัน
อ่าค่ะ
แล้วก็จะง่ายเลยแล้วก็อัปเดตข้อมูลท่านผ่านแอปพลิเคชันเดี๋ยวผมจะสอนท่านเองอำนวยความสะดวกท่าน 100% ผู้เสียหายก็จัดการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงไปในมือถือ
อืม อืม
แล้วก็คงต้องใส่ก็บอกพูดง่ายๆใช่ข้อมูลส่วนตัวกด
ข้อมูลส่วนตัวแหละ อ่า
username password เพราะปกติจะลงแอปก็ต้องกด username password คนร้ายก็เลยแถมไปเลยครับก็ไปควบคุมมือถือแล้วก็โอนเงินออกจากมือถือไป2ล้านกว่าบาท
ใช่ค่ะ โอ้
อันนี้ต้องเตือนเลยว่าเนียนมากคนร้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะทำการจากต่างประเทศ และไม่ได้มีกลุ่มเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าใครตามข่าวคงจะได้ยินมาบ้าง ประเทศจีนเนี่ยเอาเครื่องบินเป็นลำๆเลยนะครับไปขนผู้เนี่ยไอ้แก๊ง call center ที่เราเรียกกันเนี่ยเป็นร้อยๆคนเนี่ยกลับประเทศจีนไปหลายครั้งแล้วนะฮะแต่ก็ไม่หมด
อืม อื ม อืม
มีหลายแก๊งนะครับ แล้วก็เงินที่เขาได้ไปเนี่ยมหาศาล
อืม
ไม่ได้หลอกเฉพาะประเทศไทยนะฮะสิงคโปร์เนี่ยก็ไม่รอดนะฮะโดนหนักกว่าเราอีกเรื่องหลอกลงทุนเนี่ยอเมริกาสหรัฐอังกฤษเนี่ยหลอกหมดเพราะฉะนั้นไอ้แก๊งเนี่ยเรียกว่าเยอะมากๆเขามีเงินมหาศาลเลย
อืม อืมอืม อืม
แล้วก็ใช้วิธีการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาปรับปรุงเรื่อยๆ ก็ต้องระวังกันมากๆเลยครับ 1441 เรียกว่าเป็นความร่วมมือจริงๆนะครับระหว่างกระทรวง
อืม
DE นะครับร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับร่วมกับกสทช.ร่วมกับธนาคารประเทศไทยและสมาคมธนาคาร และแม้กระทั่งปปง DSI และอีกหลายๆหน่วยงานร่วมมือกัน
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าทำงานได้มีประสิทธิภาพมากๆเนี่ยก็ต้องขอพูดให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกันนะครับโดยเฉพาะ
อืม ค่ะ
ในกรณีนะครับถ้าเกิดท่านเนี่ยหลงเชื่อคนร้ายไปแล้วแล้วโอนเงินมาให้เขาเนี่ยรู้ว่าบัญชี
รู้ตัวว่าโดนหลอกแล้ว
ใช่ครับโอนจากบัญชีของตัวท่านเองไปบัญชีคนร้ายท่านรู้บัญชีคนร้ายเนี่ยจากในอดีตเนี่ยท่านต้องทำไงฮะท่านต้องเอาข้อมูลเอาเรื่องต่างๆไปหาไปแจ้งความและตำรวจก็ประสานแบงก์กว่าจะติดต่อยึดอายัดเงินเนี่ยเป็นอาทิตย์
อืม ไปฟ้อง ไปหาตำรวจ และ AOC ทำยังไง
AOC เนี่ย เราแก้กฎหมายนะครับเรากฎหมายฉบับนี้ ทางกระทรวงแก้ไปแล้วก็กำหนดเลยบอกว่าให้สงสัยไว้ก่อนว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์คนร้ายและเป็นหน้าที่ของธนาคารพาณิชย์ที่จะต้องระงับบัญชีนี้ไว้ก่อนเป็นการชั่วคราว
ค่ะ ทันที อ่าค่ะ
ทันทีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยถ้าท่านโทรมาที่1ถ้ามีปัญหาเป็นคดีออนไลน์โทรมา1441และอายัดบัญชีคนร้ายเนี่ยเราทำจบใน15นาทีขอเรียนประชาสัมพันธ์นิดนึงด้วยแล้วกัน1441เนี่ยเราไม่มีการโทรไปหาท่าน
ค่ะ อ่า
เราไม่ได้ใช้ LINE
ค่ะ
เราไม่มี Facebook ที่ไปติดต่อท่าน
มีอะไรบ้างที่เราควรจะรู้
ครับ หนึ่งนะครับฝากเลยนะครับว่าไม่กดลิงก์ที่ไม่รู้จักไม่เชื่อไว้ก่อนแน่นอนครับคนร้ายเนี่ยต้องการเงินจากท่านนะครับไม่ได้ต้องการเป็นเพื่อนอาจจะเป็นเพื่อนวันนี้นะครับแต่เป็นโจรในวันหน้าแน่นอนแล้วก็ไม่โอนเด็ดขาดนะครับ แล้วถ้าเกิดท่านมีปัญหาตอนนี้แนะนำเลยนะครับขอให้โทรมา1441ทันทีเลยนะครับเมื่อรู้สึกว่าเฮ้ยพลาดไปแล้วโทรเลยมีโอกาสได้เงินคืนนะครับมีได้คืนไปหลายเคสแล้ว1441 2เนี่ย ถ้าท่านอยากมีความสงสัยอะไรก็ตามท่านสามารถโทรมาที่1441ปรึกษาได้นะครับว่าเอ้ยอย่างนี้มันเข้าข่ายหลอกหรือเปล่าไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเราเนี่ยทำงานร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกับปปงป้องกันปราบปรามการฟอกเงินสมาคมธนาคารตอนนี้ร่วมมือกันดีมากๆเลยนะครับเพราะเรารู้ว่าเป็นปัญหา
อืม อืม
ที่สำคัญมากๆเลยกระทบทุกคนเราไม่อยากให้เกิดแล้วก็ร่วมมือกันโจรก็โดนจับไปเยอะพอสมควรนะถ้าเป็นคนไทยโดยเฉพาะที่เป็นบัญชีม้าก็ฝากเตือนเลยนะครับว่าถ้าใครอยากจะไปขายบัญชีม้าตอนนี้ติดคุกกันไปเยอะแล้วนะครับศาลท่านลงโทษทันทีเลยหนักด้วย
อืม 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 ค่ะ ค่ะ อืม อืม สุดท้ายนี้นะคะก็ขอย้ำเตือนกับทุกๆคนเลยนะคะว่าอย่าได้หลงเชื่อนะคะอย่าได้กดลิงก์อะไรแปลกๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอย่าได้โลภนะคะวันนี้สำนักข่าวอินโฟเควสก็ต้องขอขอบคุณท่านรองมากนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆกับทางเรา ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ